นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 136 ไซโครวอลเจอร์ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่พุ่งเข้ามาอยู่ใต้ร่างของวัตทอโซรัสเร็กซ์แล้ว ควางซางก็ได้ทำการชักกริดบนเอวออกมาแล้วออกแรงแทงไปบนขาซ้ายของวัตทอโซรัสเร็กซ์อย่างโหดเหี้ยมทันที วัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนี้คือไดโนเสาร์ที่วิวัฒนาการมาจากไทแรนโนซอรัสรอยเดีย แต่ไม่ว่าจะวิวัฒนาการมายังไง พวกมันก็ยังคงพึ่งเท้าหลังที่แข็งแกร่งนั้นมาเคลื่อนไหวอยู่ดี ดังนั้น เมื่อใดที่เท้าของพวกมันพิการใช้ไม่ได้ นั่นเท่ากับว่าได้ทำลายพลังการต่อสู้ของพวกมันให้ลดลงไปกว่าครึ่งด้วย ถึงแม้ว่ากริชที่อยู่ในมือของควางซาง จะเทียบไม่ได้กับด้ามที่อยู่ในมือของตัวลัวก็ตาม แต่มันก็เป็นอุปกรณ์ทางการทหารที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้การได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นด้านปลายแหลม หรือแม้แต่ความแข็งแรงก็เหนือชั้นกว่ากริชที่อยู่ตามท้องตลาดอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ ภายใต้การแทงด้วยพลังทั้งหมดของควางซาง ถึงแม้ว่ากริชด้ามนี้จะเกิดการบิดงออย่างเห็นได้ชัด จนกระทั่งเกิดการแตกหักก็ตาม แต่มันก็ยังทนทานจนสามารถกรีดไปบนผิวหนังของวัตทอโซรัสเร็กซ์จนเกิดรอยแผลเลือดทะลักสาดกระจายเต็มพื้นดินได้ ในที่สุดเจ้านี่ก็ได้รับบาดเจ็บจนได้ ถึงแม้ว่าอาการบาดเจ็บจากเท้าหลังจะดูเบามากต่อวัตทอโซรัสเร็กซ์ก็ตาม แต่กลับสามารถดึงดูดความโกรธเคืองและความสนใจของมันได้ ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น วัตทอโซรัสเร็กซ์ก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมา จากนั้นก็ยกเท้าหลังขึ้นและเหยียบย่ำไปบนตัวของควางซางอย่างโหดเหี้ยม ถึงแม้ว่าระดับความเร็วของวัตทอโซรัสเร็กซ์นั้นจะเร็วมากก็ตาม แต่ถึงยังไงมันก็มีร่างกายขนาดใหญ่ อีกทั้งระดับความเร็วและการตอบสนองของควางซางนั้นเร็วยิ่งกว่ามัน ดังนั้นในชั่วพริบตาเดียวที่เท้าข้างหนึ่งของมันเหยียบย่ำลงมา ควางซางก็ทำการหลบหลีก ส่งผลให้เท้าของมันกระทืบสู่พื้นดินจนเกิดเสียงอื้ออึงขึ้น และในเวลาเดียวกัน ควางซางก็ทำการชักกริชที่เตรียมการไว้ข้างเอวขึ้นมา แล้วแทงไปบนบาดแผลที่เพิ่งจะถูกตนเองกรีดไว้เมื่อสักครู่บนขาซ้ายของวอตทอโซรัสเร็กซ์อย่างโหดเหี้ยมอีกครั้ง หลังจากนั้นเสียงอื้ออึงก็ดังขึ้น บาดแผลนั้นได้ถูกควางซางแทงจนขยายกว้างมากไปอีกขั้น เลือดสดๆจำนวนมากก็ได้พุ่งกระจายออกมา เพียงแต่ว่ากริดด้ามนั้นกลับเกิดการบิดงอขึ้นอย่างรุนแรง เนื่องจากไม่สามารถแบกรับแรงพลังมหาศาลขนาดนี้ได้ จนไม่สามารถจะใช้การได้อีกต่อไป แต่ยังดี หลังจากผ่านสงครามการต่อสู้กับบอมเมอร์มาแล้ว ฮวางซางจึงได้ตระหนักรับรู้ถึงการต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งได้อย่างแท้จริง อาวุธเย็นมีประโยชน์อย่างมากสำหรับเขา ดังนั้น ก่อนที่เขาจะออกจากเรือนจำไป ก็ได้ทำการเก็บกริดหลายด้ามนั้น และหอกสั้นที่เพิ่งใช้ไปก่อนหน้าหลายด้ามนั้นขึ้นมาเตรียมไว้ข้างกายเขา ด้วยเหตุนี้ ในเวลานี้ถึงแม้ว่าเขาจะทำลายหอกสั้น3ด้าม และกริด2ด้ามไปแล้วก็ตาม แต่บนตัวของเขากลับยังเหลือกริดอีก2ด้ามสุดท้ายที่ยังใช้การได้อยู่ ซึ่งวินาทีต่อจากนั้น ควางซางก็ชักกริด2ด้ามสุดท้ายออกมา เตรียมแทงลงที่บาดแผลบนขาข้างซ้ายของวัตทอสโซรัสเร็กซ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อหวังให้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการเคลื่อนไหวของวัตทอสโซรัสเร็กซ์ และในเวลาเดียวกัน วัตทอสโซรัสเร็กซ์ก็บันดาลโทสะเนื่องจากการโจมตีที่คว้าน้ำเหลวและอาการบาดเจ็บที่เพิ่มมากขึ้นไปอีก จากนั้นก็ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง แล้วยกขาขวาขึ้นมา แล้วเหยียบไปที่ฮวางซางอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าวัตทอสโซรัสเร็กซ์คิดจะใช้เทคนิคการต่อสู้แบบเดิม ฮวางซางก็หัวเราะอย่างเยือกเย็นออกมา จากนั้นก็กระโดดพุ่งไปข้างหน้า เพื่อหลบหลีกให้พ้นอันตรายจากเท้าขวาที่กำลังเหยียบลงมาของวอตทอสรัสเร็กซ์อีกครั้ง จากนั้นก็กวัดแกว่งกริดขึ้นมา แล้วกรีดไปบนเท้าซ้ายที่มีเลือดสดไหลรินออกมาอย่างไม่ขาดสายอีกครั้ง แต่ในตอนนั้นเอง ภัยอันตรายรุนแรงก็ปรากฏขึ้นในใจของควางซางอย่างฉับพลัน หลังจากที่ได้กลืนกินปีศาจของเจ้าเด็กน้อยคนนั้นไปแล้ว ลางสังหรณ์ของควางซางก็แปรเปลี่ยนเป็นฉับไวขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็ยิ่งเชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ดังนั้นในเวลานี้ เมื่อสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายรุนแรง ควางซางก็หยุดการโจมตีตามจิตใต้สำนึกลงทันที จากนั้นก็ปลดปล่อยพลังเหนือธรรมชาติภายในร่างกายออกมา ก่อนที่ลำแสงสีดำขาวจะเปล่งประกายไปทั่วทั้งร่างกายในชั่วพริบตาเดียว แทบจะในพริบตาเดียวที่ควางซางได้ปลดปล่อยพลังเหนือธรรมชาติออกมา เพื่อทำการป้องกันจากพลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกัน เท้าขวาของวัตทอสรัสเร็กซ์ก็ได้กระแทกไปบนพื้นดินอีกครั้ง แต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ หลังจากที่มันกระแทกเท้าไปบนพื้นดินอย่างหนักหน่วงแล้ว ไม่เพียงแต่ทำให้พื้นดินใต้เท้ามันเกิดรอยแตกร้าวเท่านั้น อีกทั้งยังคล้ายกับการระเบิดจากกระสุนระเบิดลูกหนึ่งอย่างไงอย่างนั้นอีกด้วย พริบตาเดียวที่มันระเบิดพลังอันน่ากลัวที่ยากเกินจะบรรยายออกมานั้น ก็ได้ก่อตัวคลื่นกระแทกอันน่ากลัวขึ้นมา ส่งผลให้ดินจำนวนมหาศาลได้กระจัดกระจายออกไปทั่วสารทิศอย่างรวดเร็ว ด้วยความที่ฮวางซางนั้นอยู่ห่างจากเท้าที่กระแทกไปบนดินของวัตทอโซรัสเร็กซ์เพียงแค่ก้าวเดียว ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น เขาจึงถูกคลื่นอันน่ากลัวนั้นกระแทกใส่อย่างโหดเหี้ยมทันที เขาสัมผัสได้ถึงแรงที่ดูคล้ายกับถูกรถไฟที่เคลื่อนมาด้วยความเร็วชนเข้าใส่ตัวยังไงอย่างนั้น พริบตาเดียวก็ได้ถูกระเบิดกำลังมหาศาลจนพุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้าก่อนจะลอยละลิ้วออกไป สุดท้ายก็ล้มลงไปบนพื้นที่อยู่ห่างออกไปราว 7-8 เมตรอย่างหนักหน่วง และในเวลาเดียวกัน วัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็หมุนตัว จากนั้นก็ยกหางขนาดใหญ่ขึ้นสูง แล้วทิ้งดิ่งลงมาฟาดฮวางซางที่ล้มลงไปกองกับพื้นด้วยความเร็วจนน่าตกใจอย่างโหดเหี้ยมทันที หลังจากนั้นเสียงอื้ออึงก็ดังขึ้นฮวางซางที่ยังไม่ทันได้ยืนขึ้นมาแต่อย่างใดก็ถูกหางยาวๆนี้ฟาดใส่หัวอย่างจัง แต่หลังจากนั้น พื้นดินที่เขายืนอยู่ก็เกิดการยุบตัวอย่างฉับพลัน ฝุ่นละอองตลบอบอวนไปทั่วพื้นที่ ร่างของฮวางซางก็ถูกฟาดลงไปในดิน ร่างกายของเขาถูกฝุ่นปกคลุมไปทั่วทั้งตัวไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ อาการเป็นตายเท่ากัน พี่ฮวาง เมื่อเห็นฮวางซางที่เดิมทีดูเหมือนจะได้เปรียบกว่าได้ถูกเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์โจมตีกลับจนร่วงหล่นไปในดินในชั่วพริบตาเดียวเป็นตายเท่ากันนั้น หลิวซินและพรรคพวกก็หน้าเปลี่ยนสีไปทันใด ส่วนเด็กน้อยคนนั้นก็ส่งเสียงร้องออกมาใบหน้าอันอ่อนไหวก็ปรากฏสีหน้าร้อนรนอย่างรุนแรงขึ้นมาทันใด แต่สิ่งที่ยังโชคดีกว่าก็คือ ถึงแม้ว่าฮวางซางจะไม่เคยคาดคิดว่าเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนี้จะใช้กลยุทธ์นี้มาโจมตีฮวางซางก็ตาม แต่ด้วยศักยภาพของเขา การโจมตีนี้ของวาตทอโซรัสเร็กซ์ก็ยังไม่สามารถฆ่าชีวิตของเขาได้ วินาทีต่อจากนั้น เสียงระเบิดอันรุนแรงก็ได้ดังขึ้น พื้นดินที่ถูกหางยาวๆของวัตทอสรัสเร็กซ์โจมตีไปนั้นก็ระเบิดออกมา จากนั้น ควางซางที่ถูกปกคลุมด้วยลำแสงสีดำขาวก็พุ่งออกมาจากฝุ่นและดินที่แตกกระจายนั้นพร้อมกับถอยหลังไปอย่างรวดเร็วเพื่อทิ้งระยะห่างจากวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้น ระวัง เจ้านี่มีความสามารถพิเศษบางอย่าง มันสามารถสร้างคลื่นกระแทกผ่านการเหยียบย่ำของมันที่ทำการโจมตีได้ ในขณะที่มองไปยังบาดแผลบนเท้าซ้ายจากที่ไกลๆก็พบว่ามันได้หายเป็นปลิดทิ้งราวกับว่าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ไม่เคยได้รับบาดเจ็บใดๆมาก่อนยังไงอย่างนั้น ใบหน้าของควางซางก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้พร้อมกับส่งเสียงเตือนไปทางหลิวซิน เมื่อนายเห็นมันยกเท้าขึ้นให้รีบหลบหลีกทันที ไม่อย่างนั้นได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ เดิมทีเขาคิดว่าการมุ่งไปยังจุดอ่อนในการเคลื่อนไหวของเจ้าวัตทอสรัสเร็กซ์รูปร่างขนาดใหญ่ก็น่าจะนำมาซึ่งจุดจบของมันได้ก็เพียงพอแล้ว แต่นึกไม่ถึงว่าเจ้านี่จะยังมีกลยุทธ์ในการโจมตีเช่นนี้ด้วย หากเป็นแบบนี้ จุดอ่อนของมันก็คงจะกลายเป็นกับดักที่สามารถฆ่าชีวิตได้ หากตอนที่ถูกหางของวอตทอสโซรัสเร็กซ์ฟาดใส่เมื่อสักครู่เป็นหลิวซินและคนอื่นๆที่ไม่ใช่เขาแล้วแล้วก็ เกรงว่าตอนนี้ พวกเขาก็คงจะแหลกเหลวกันไปแล้ว เฮ้ยให้ตายเหอะเจ้านี่กำราบยากจริงๆ เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง หลิวซินก็อดที่จะกัดฟันกรอดพลางสบถออกมาไม่ได้ พลังเยือกแข็งของหลิวซิน มันแตกต่างจากพลังธาตุไฟที่เปล่งออกมาจากสองพี่น้องหมัดเพลิงอย่างมาก เขาจำเป็นจะต้องเข้าใกล้ศัตรูเท่านั้นถึงจะเกิดประสิทธิผลขึ้น ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เขาย่อมเป็นอันตรายอย่างยิ่งในการเข้าไปทำร้ายเจ้าวัตทอสรัสเร็กซ์ตัวนี้ เพราะเขาไม่ได้มีพลังในการป้องกันที่แปรสภาพได้เหมือนกับควางซาง และถ้าไม่ระวังจนถูกวัตทอสรัสเร็กซ์ตัวนี้ฟาดใส่แล้วก็ เกรงว่าเขาก็คงจะถูกฟาดจนกลายเป็นเนื้อเน่าเปื่อย ถึงตอนนั้น พลังชีวิตของควางซางก็อาจจะช่วยชีวิตเขาไม่ได้ก็ได้ แต่ถ้ารักษาระยะห่างกับเจ้าวัตทอสรัสเร็กซ์ตัวนี้ได้แล้วก็ ในขณะที่มองไปยังหางยาวๆและร่างกายที่มีความยาวถึง10 กว่าเมตรของวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้น หลิวซินและพรรคพวกก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว หากรักษาระยะห่างจากเจ้าวอตทอซอรัสเร็กซ์ตัวนี้ได้ พวกเขาก็อาจจะสามารถหลบหลีกคลื่นกระแทกที่ถูกเจ้าวอตทอซอรัสเร็กซ์ตัวนี้สร้างขึ้นมาจากการเหยียบย่ำได้ แต่ในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็ยากเกินกว่าที่จะสร้างภัยคุกคามให้กับวอตทอซอรัสเร็กซ์ได้ ตรงกันข้าม วอตทอซอรัสเร็กซ์ตัวนี้กลับยังสามารถใช้สภาพร่างกายที่ยาวของมันมาโจมตีพวกเขาได้จากระยะไกลอีกด้วย เมื่อเป็นแบบนี้ พวกเขาก็อาจจะตกไปอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลย ไม่ได้ ต้องคิดหาวิธีใหม่มาช่วยสนับสนุนในสงครามการสู้รบสนามนี้ให้ได้ แต่มันจะทำยังไงล่ะ ในเวลานี้ฮวางซางและพรรคพวกได้ตกไปอยู่ในสภาวะทางตัน ยังดีที่ในเวลานี้วัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนี้ดูเหมือนจะเกิดความกลัวต่อพลังอันน่ากลัวและการป้องกันที่ฮวางซางแสดงออกมา ดังนั้นในเวลานี้มันจึงไม่โจมตีมาแต่อย่างใด แต่กลับรักษาระยะห่างกับฮวางซางไว้ อดทนอดกลั้นกันและกัน ถึงแม้ว่าสภาวะแบบนี้จะไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่นักก็ตาม แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายไปมากนัก ดังนั้นฮวางซางจึงไม่ได้ร้อนใจเท่าไหร่นัก ถึงยังไงเขาก็ยังมีไพ่ตายใบสุดท้ายอยู่ เพียงแค่รอให้ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กกินซอมบี้เสร็จสิ้นแล้วมายังสงครามนี้ได้ก่อน ศักยภาพของพวกเขา บวกกับซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กที่แข็งแกร่งตัวนั้น การต่อกรกับวัตทอซอรัสเร็กซ์ตัวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แต่หากว่าหายนะวันสิ้นโลกนี้เกิดขึ้นตลอดไป มันก็คงจะโหดร้ายมากทีเดียว ในขณะที่ฮวางซางกำลังคิดถึงสภาพที่คงจะเกิดขึ้นแค่เพียงชั่วคราว จนกระทั่งก่อเกิดความหวังขึ้นมาอยู่นั้น ศัตรูมาเยือนอย่างฉับพลันกลุ่มหนึ่งก็ได้เปลี่ยนจุดจบของสงครามนี้ไปโดยสิ้นเชิง พร้อมกับนำหายนะมาให้กับผู้รอดชีวิตในเรือนจำด้วย หลังจากนั้น เสียงอันแสบแก้วหูก็ดังขึ้นมาอย่างรุนแรง ก้อนเมฆสีดำขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งกำลังเคลื่อนตัวมาทางเรือนจำจากที่ไกลๆอย่างรวดเร็ว ในขณะที่มองไปยังเงาดำขนาดใหญ่นั้น เมื่อได้ยินเสียงร้องอันแสบแก้วหูที่คุ้นเคยเข้า สีหน้าของฮวางซางและพรรคพวกก็แปรเปลี่ยนไปจนยากเกินกว่าที่จะกล่าวออกมาได้ในทันที พวกเขาไม่เคยลืมเสียงนี้เลยตลอดชีวิตนี้ เพราะว่าการโจมตีของสัตว์ประหลาดแบบนี้ทำให้เฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาตกจนทำให้พวกเขาตกลงมาอยู่ในเมืองเหลียนแห่งนี้ ผู้มาเยือนที่ปรากฏขึ้นมาบนท้องฟ้าของเมืองเหลียนก็คือ ไซโครวอลเจอร์ เดิมทีสัตว์ประหลาดกลที่ชอบหากินในเวลากลางคืนกลุ่มนี้ก็ได้ถูกโลหิตแห่งวิญญาณดึงดูดเข้ามา รวมกลุ่มขึ้นมาในเวลากลางวัน ตรงดิ่งมายังเรือนจำอย่างรวดเร็ว ชิบหายละ กำแพงของเรือนจำสามารถขัดขวางซอมบี้และสิ่งมีชีวิตบนพื้นดินได้ แต่ไม่สามารถขัดขวางไซโครวอลเจอร์ที่บินกันจนแออัดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดที่อยู่บนฟากฟ้าเหล่านี้ได้